วันนี้ก็ลาปู่
นี่เลยเดี๋ยวกลับมาปูไปเอาอีกแล้ว
โอ้ย
เอานี่เอา
แสดงว่านี่ต้อง นี่สิได้เข้ากล้องแล้วไอ้ดานบอก
ก็ต้องเข้าสิ หนูไม่ใช่เจ้าของ
เข้าไปดูหน่อยสิว่า
เข้าไปอีกแล้ว
เอา มันสิฮู้บ่ว่ามันเปิดอันนี้
มาแล้ว
เตือน
หมูกระทะมันว่ะ
บ่เตือน
นี่แน่มันเตียนนี่
ของนั้นบ่เตือนมา
มันเตียน
โห มันขาสั้นแล้วเนี่ย
เฮ้ย ช่องเราชื่อหยังนะ
สาวทุ่งกุลา
พี่เพียรทุ่งกุลา
แล้วมีคนมาเบิ่งบ่ม่วนซ่อยหลาย
รอแป๊บเดียว รอหมูให้ก่อน
มีคนมาดูสองคนด้วยนะ
ใครอ่ะ ไอ้สัน สวัสดีค่ะ มันกินหมูกระทะ
โอ้ย เอาอีเผิงออก
เอาอีเผิงก็ไปอยู่อย่างนั้น อีเผิงก็ไปอยู่อย่างนั้น
เบิ่งนะ เก็บกล้องอยู่
เจ้าของก็เอาไปหาเจ้าของ
มันแล้วเนาะ
เออ
ฉันไม่ได้อ่านนะ ฉันไม่เห็นนะคอมเมนต์อะ
เบิ่งให้
กินแบบเงียบๆ โตต้องอ่านคอมเมนต์
เอาสินมาโปกขากัน
เอาต้มนะ
อะไร ต้มก็ต้ม มันจะกินไม่กินพอ มาได้จากกิน
ชอบติดอันนี้เนาะ มันเขาเขียว
เออ มันเขาเขียวเพื่อน เอาไปอ่านไป เอาไปอ่านนะ
สวัสดีค่ะน้องบอล สวัสดีค่ะพี่ต่อ บัว บัว อุ้ย หนาวอยู่หน่อยๆ บ่หนาว หนาวอยู่ หนาวอยู่หน่อยๆ หัวคือหลานเนี่ย
ไม่อยากเอาของที่บอกปาก
มันสอนข่อยเด้อ จะมีสอนมันมีอาจารย์
บ่มี ขอน้องหมิว เนาะ น้องหมิว
ขอสักคำหน่อย หมูยังไม่มาเลย กินผักเลย มา มาค่ะ
พี่วิคุณ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ตาก็ทำทางนะ
งามเนาะ ทำทาเลย
ไปแต่งหน้าใหม่กันค่ะ ไอ้ตางามกว่า
ขอลอง ลูกที่ลูกอีกแล้ว
สร้างเราปล่อยเราไปหมิว มันสิได้แบบว่า มันสิได้กินก่อนอิ่มๆ กันนะ
อันเรื่องของเรื่องอ่ะ พี่บ้าอยากไลฟ์สดเด้นี่ ไปที่พี่บ้าตา
บ๊ายบายค่ะ ไปบนโลก
เอา
เอา
ว่า
ห่วย
อืม
ไอ้ตาแล้วมาสารไอ้ตาเราเรียกบูสีแดงเรียกบู
มีเปล่าเกียมตา
ไอ้เป้ไปทำความสะอาดของให้แม่มิวล้างหมูเอ้ยบ่แม่นหั่นหมูอยู่
ที่ไหนล่ะ
ปอน
ไอมิวแดกใส่เยอะ
ถาม
คนเดียวเป็นผัว
โอ้ย
โอ้ยยัง
มิวอันตามันกินกุ้งอันมิวหมดแล้ว
ไอ้ตาย
มิวเสียพี่ตายบอก รู้ว่าพี่ตายเราเป็นไผ
พวกบอกกันแล้วก็ไอ้ตาย
สีถนนใช้ได้น่ะ
ไอ้ตัน
โอ้ย
ไม่ทัน ยังไม่ทันเลยใครอีหยังคือมีกินอยู่ผู้เดียว
เด้
แต่
นี่
เอาไปของมิวไปเนี่ยไปนะ
เอาใส่รวบเดียวใครน่ะ
ก็ของพี่ตายมีหน่วยเดียว
อันนี้เด้นี่
มันอยู่กล่องวางอยู่ข้างล่าง
บ่มี
เมือง
เอาไข่เอาไข่แตกมิวไม่ใช่กินน้ำเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในตู้เย็น มันไม่ได้อยู่ในตู้เย็น
แล้วตกลงจะเอากี่หน่วย
สอง
โอ้ ใครสองหน่วยก็ได้
ช่วงนี้กินแต่หมูกระทะพี่บอกว่านี่เพิ่งได้กินประมาณปีนึงแล้วก็จะเข้าไปกินเนี่ย
หมดใจเท้าหมู่บริษัทเลี้ยงวัว
เออบริษัทน้ำเลี้ยงโหดเลยกินก่อนก็ได้วะ
สอบข้อ
ป้าปวดก่อน ดูไก่อ่ะ ไก่ก็ของทะเลไก่ทะเล
ใครจะเรียก
แซ่บบน แซ่บ
มาแซ่บมันก็ต้องกิน
แซ่บดีเด้
ทำไมไม่ทุบลงล่ะ
ไอ้เผยถูกของใครของมันทุกใครทุกมัน ตายอยู่เคาะเลย ไม่หนาวว่า
ให้มันลองขอมึงนะ
สวัสดีค่ะช่างปอน
พูดให้คอนเทนต์นั้นกัน
คอนเทนต์แหละ
มันกินก็เอาไข่ครอบมาแล้วนะ
ไข่ต้ม แม่แม่ต้มไข่น้ำอันนึงไข่ต้มอันนึงไข่ดิบแล้วกัน
ว้าย
อย่าเอาไข่ดิบ
เลือก
พอหวยตาม
เอาแม่
มันต้องหยิบเลือกให้ถือนี่แหละ
เออ แล้วก็เลือกไข่กัน
สิเคาะ สิซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้ละ ซุ่มสี่ซุ่มแปดพุ่นน่ะ
ไปติดผู้ใดมาคะ
โอ้ทิชชู่
ที่เพิ่งเรากิน
ที่บอกเนี่ยมันเป็นอย่างที่ประกาศใส่ทีวีทีวีลงไป เราไม่เกี่ยวกันนะ
อืม ไม่เกี่ยวมันจะเสร็จแล้วข้าวอะ
เนี่ยบ่ได้เว้าเรื่องเขาเด้อ
เงินสองบาท
แม่
เนี่ย
ใส่แน่
ถามใครยังไม่ ถามใครถามปอนไง
กินเป็นไข่ดาว
กินกับไข่
อืม ไม่รู้ข้างจริงเหรอ
ไม่ ทำไมไม่ทุบเองอ่ะ
เสียงเบาไม่ได้เสียบไมค์ค่ะ
ทำตัวเป็นเด็กไปได้ แม่แม่มึงน่ะ
มันมีขนาดนะ
บอก โอ้ ยหนาวไหม
ขอเรื่องมาละหน่อย กินผักกันไหมคะ
บ้าว่ามีขนาดเดือกมาละวันเนี่ย
มาก
เนี่ยทีวี
บ่มาก
มันทับใครนะ
อันนี้อร่อยนะกินดิบอ่ะ น่ะ
กินผัก
ว่าตายแล้วเตะหมดเลย
นี่ขอน้ำเลย
เลยนะเลยค่ะ
แตกเลย ผู้ใดจ่อไข่นั่นไง
มามามาเอาน้ำใส่ให้หน่อย
ไข่แตก
โอ้ยไข่เอีย
ออนซอสหลาย
มันสุกกว่า
เคลียร์แล้วกันเนี่ย
เอามากินแน่เห็ดนั่น
นี่ก็เอาลงให้ก็เด้
อยู่
มันเหมือนแล้วเนาะมิวเขากินเหมือนหรอก
ไม่กินหมูเดียวกันแหละ
เอองั้นไอ้มิวบอกถือ ไปเอาคนหน้าปากกระโดดเขาก็กินหมูกับแม่
ไอ้จานบ้านอยู่ไรเนี่ย
ไอ้ตาทาหมูเหรอ หิวข้าว
เขากันไรเขาต้องบอกกับคนเพิ่งที่แบบ
มีตาม มีวินาแล้วก็หมิวค่ะ
โอ๊ย
เอ้ยหมิวกับอันนี้เหมือนเลยว่ะ ท่านอันนี้เหมือนเลย
เออมันสะดวก
ถือว่าแบบมันต้องทานเบิด
เออไอ้มิว
นี่ไอ้ดานมันหลอกดาวนี่บอกว่า
ไอ้มิวมันกับว่าถีบด้วยเนาะคือแม่ก็ต้องทำ
เอาไอ้ตาลห่อเขาไปกินหอม กินไหม เออห่ออยู่โกหู
ได้แต่ละทำได้เนาะ
น้ำเด้อว่าเป็นของ
มันก็มีเสียงทางมันก็
มันไม่ใช่ผักมันเป็น ข้าว
เอาป้ายเนื้อมีเนื้อมา
เคี้ยวไปด้วย
เออ ตลอด
นี่ฉันบอลพี่บอกให้เตือนอย่างบอก
เนี่ย
อะไรวะ
แต่
กิมจิก็ไม่ซื้อ
อืมเปล่าเนาะ
กิมจิก็ไม่ซื้อปอนพ้นเหียงบอกไปหาบอกมึง เอาน้ำเรียนให้ไปในมือ
หุ่นมันกับกองหุ่นก็เคลียร์ไปหุ่น
ให้เขียนอะไร
เขาก็เอา
ใช่เนาะ
เอาผักบังหน้าไป
เออมันที่จัดการแล้วเราบอกว่าเรียน
รู้เรื่อง
เดี๋ยวรักใครนั่งวะ
ได้15เหรียญ
ไม่รักเสีย
บ่ลงขีดได้เคีย
ไม่เด็ก ผักมันว่า
ข้านแล้วก็หีข้านอีกตัวมัน เอาไปแต่กุ้งเนี่ย กุ้งมันแบบที่ไหนหรอ
อ้อเหี้ย
หยิบเลย
เอาไป
หยิบสิ
มาแล้ว
หยิบเอาเลย
อู้บักหลายปานนั้นว่าสิกินบ่เบิดปานนั้นว่าสิบ่พอ
เป็นคนที่บ่พ่อบักหลายนั่นว่าพี่ตายเนี่ย
โอ้ย โลภมากอีหลีวะไผวะ ไอ้ตาลล่อตัวหมู่ตัวนี้
น้ำเหนียวมานั่งสิ
ยังอยู่ฮะ
เคลียร์กล้องสิ
อันเดียวบอก ไม่เห็นดอกอยู่นั่นนั้น อุ๊ย ใช้มือ แซ่บอยู่ค่ะพี่ต้นขยันจังไดเราติดเกมค่ะ ตอนนี้สปริงกับบ่มีเด็ด
มันใส่มีน้ำกันดอกนางเฉยๆ
มามา
ดักที่เลยแบบดักที่
มันสุกหรือยังอ่ะเอามาจุ่มด้วย
เดี๋ยว
ฮะ
ไม่จับ
โอ้คือบันหนอกเสียจับอีกแล้ว
เออว่ะกูไปก็สอนเลย
บ่แม่นบ่แม่นมันเป็นหมูสามชั้นเฉยๆค่ะ มันสุกไปเนี่ย
ถูกแล้วกินเลยเนี่ยแดงๆเนี่ยสุกกะมู
ก็จะกินข้าวแล้วมันดก
เอาอันนั้นมานะจะห่อ
อะไรอ่ะ
ห่อไหมเราห่อให้
เอาห่อกูขยันห่อ
อืม
พอเหี่ยวขั้นเหรอ
แม่น
อืมไอตาลมันลิน
ได้ไหมคือ
ทางขยะไอ้สอ
ผู้สาวติดเกมย้ำนั่นแหละจะเด็กหน่อย
เดี๋ยวจะเอาน้ำลายแปะ
ติดมากตอนนี้นอนตี 2นี่ มื้อใดมีแต่ปิ่งมื้อใดบ่มีแต่ปิ่งนั่งเคลียร์โทรศัพท์อยู่ซื่อรอสปริงขึ้น
เอาน้ำลาย
พี่ต้นน่ะแอบมาตีบ้านหนูนะ
เนี่ย
ได้กินชาบู
หาซื้อกระทะ
ให้กินแหน่โดนๆไอ้มิวไข่เน่ามาเทใส่พี่น้อง
เนี่ย
<laughs> ใครนอนบอกว่ามิวเฮ็ดแต่ มาเขาไปเบิ่งให้เด้อ
รู้ก็ต้องเอาไปเราเตรียมแดง
คือว่าเป็นตาหักแต่สองคนเนี่ย
เบิ่งให้แล้วเด้อ
เออ นี่นะทำตัวได้น่ารักมาก
ขอจุ้งหน่อย
ปลาจุ้ง
เอากุ้งลงให้เขาหน่อยสิ
เอาใส่นี่ให้แล้วเราเอาใส่เอง
ได้นะ
เอา
อ้าขอบคุณค่ะ
พี่สิงห์สวัสดีค่ะ มามากินมื้ออื่นจังไหน
เอามาหมิง
ทั้งพี่สิงไฟทั้งนี่
อ๋อขอบคุณค่ะ
ของก็เริ่มหนาวเริ่มอุ่นๆ
ก่อนจะตาย
แบบเนี่ย
ตอนจะตายเมื่อเช้าฉันอาบน้ำเปล่า
อาบอยู่อาบประมาณ5 โมงแลง
แค่แปลงไหม
แป้งใส่
เอาไว้แปลงปีหน้า
แปลงกับ
พี่ตายนะว่ากับผู้อื่นเจ้าของนะอาบบ่
บ่แปลงกับบ่มีไผอยู่นำดอก
บัว
พี่ตายนี่นะเขาไม่ได้แปลงนะ
มีไฟหูน้ำดอก
เออ
บอก
หมายถึงหนูไปจอบดูที่ช่องเองทั้งวันเลยวันนี้
การสู้ชีวิต
แต่ไม่ได้เหม็น
พี่ตายแพ้กุ้งปะไม่ต้องแพ้
เออแล้วสิแพ้เราแพ้กับผู้ชายแต่พี่ได้
ถึงชนะทุกอย่าง
ผู้ชายเราก็ว่าแพ้
เออ
ต้องตอนหรือป่ะ
แพ็คให้ด้วย ตอนนี้อ่ะ
ไม่ต้องแพ็คแพ็คแบบไร
เออไฟเองสิ
นินาแท็กไม่เป็นนินาบ้านนอก
ทีนี้ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่รู้เนาะ
ดูแค่ดูถ่ายสิเนี่ยถ่ายไหม
มันก็ห้ามแล้ว
จ้าบ๊ายบาย
บอกงาม
จ้าบ๊ายบายค่ะไอเพจ
ทีนี้ ไม่ได้เรื่อง มันต้องปุ๊บปั๊บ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 
บุบับบุบับ
แต่อันนั้นมันหรอ
อะไรล่ะ
นี่มันสวยกว่า
ใช่อันนั้นมันหรอ
บอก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  ทีนี้จะอยากหูน้ำนั่งอะไรนะ
อืม ใช่หรอ แพ็คหรอ
ไม่ใช่แล้ว
อืม แพ็คเป็นอยู่
เป็นอยู่แต่ไม่เป็นอยู่
เป็นอยู่แต่ไม่เป็น
แต่ก็ไม่เป็นอยู่
ทำอะไรกันไม่ต้องกินหรอกเออ
หาแต่ได้ลงลูกนี่เหมือนเขากินแล้วเขาก็เรียนหนีกันไม่ต้องจ่ายเงิน
เปล่า
กินแล้ววิ่งหนีเลยจ้า
เร็วอีหลี
บ้าบัวคุณเลยเป็นคนใจายตังค์
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ตาเหรอ
พี่
เราไม่เดือดร้อน
เราสองคนนี่แหละ
เราใครจ่ายตังค์เราไม่รู้แต่เราไม่เดือดร้อน
อยู่ไหนยุ่งก็เลยได้อ่ะ
เออ 150 บาท
ไปบ้านที่ไหนวะ
โอเคไปดีกว่าพี่น้องบ๊ายบาย
น้องล้วงไปโหลด นี่เนี่ย
โอ้ เจ็บจอเลย
เกะกะ
ไอ้ตั้น